สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาหารง่ายๆสไตล์ป้าปูนะคะ จะนำเสนอไข่กระทะห่มผ้าค่ะ ก็จะเป็นไข่กระทะเนี่ยแหละค่ะ เราเอามาแรปด้วยแผ่นตอร์ติญาของทางเม็กซิโกเขาอะนะคะ จะเป็นกึ่งๆอาหารเม็กซิกันเบยห่มผ้าอย่างดีนะคะ ไข่กระทะบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีไข่ มีแฮม มีกุนเชียง มีหมูยอ แล้วก็ผักนะคะ เราก็จะหั่นส่วนผสมบางๆนะคะ เขาเขาจะได้สุกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็มาทำไข่ดาวก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็รวนแฮมค่ะ หมูยอ กุนเชียง ของพวกนี้ต้องหั่นบางๆนะคะ มันจะได้สุกง่ายๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดหมูค่ะ ผัดหมูใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เป็นหมูสับสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ปูใช้ผงปรุงรสคีโตนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศค่ะ จะไม่มีผงชูรสนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือแค่หยิบมือนะคะ แล้วก็เติมหอมซอยลงไป ผัดผัดผัดสุกดีแล้วก็ตักขึ้นใส่ถ้วยค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแผ่นตอร์ติญาหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เอามาพับสี่ค่ะ แล้วก็ตัด ตัดไม่ต้องถึงจุดศูนย์กลางมันนะคะ หลังจากนั้นก็คือทาพริกเผาลงไปค่ะ ปูใช้พริกเผากับมายองเนสอย่างละครึ่งนะคะ ส่วนใครที่จะชอบอาซอสแบบไหนก็คือใช้ทาลงไปได้เลยค่ะ อาหารพวกนี้ฟรีสไตล์นะคะ ชอบใครชอบมันค่ะ เสร็จแล้วก็แปะแฮมลงไปค่ะ แปะแฮม แปะไข่นะคะ หมูยอกุนเชียง หมูสับของเรานะคะ ใส่ใส่ใส่ลงไป เติมผักลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ห่อพับนะคะ พับทบแบบนี้ พับทบสี่แบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ หน้าตาไข่กระทะห่มผ้าจะเป็นแบบนี้ จากนี้เราจะไปรวนในกระทะนะคะ ไปนาบในกระทะ ให้เขาร้อนให้แป้งเขากรอบนะคะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าของเราวันนี้ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมป้าปูคลิปนี้นะคะ ขอให้ enjoy กับมื้อเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ